สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ 78 ในช่องของมิ้นแล้ว ในครั้งนี้ มิ้นจะมาทำคลิปรีวิวความรู้สึกหลังจากได้ไปหาพี่อัพที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ คือส่วนตัวนะคะ ขอเท้าความก่อนเลยว่ามิ้นเป็นแฟนคลับพี่อัพมานานแล้วค่ะ มิ้นโดนพี่อัพตกครั้งแรกนะคะ จาก pilot ของรักสิจะจูบ ก็เลย follow IG ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เกือบจะ 5 ปีแล้ว แต่ว่าวันนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มิ้นมีโอกาสได้ไปหาพี่อัพได้เจอตัวเป็นๆ คือปกติก็จะดูผ่านหน้าจอนะคะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริงเสียงจริง คือแบบ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก วันที่มิ้นไปนะคะ คือวันศุกร์ที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2568 ก็คือจำวันที่ได้แบบแม่นยำเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลย คือพี่อัพแบบน่ารักแล้วก็ friendly กับแฟนคลับมากๆเลยค่ะ มิ้นก็จะบอกก่อนนะคะว่าทำไมมิ้นถึงได้ไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนวันอังคารช่วง 6 โมงเย็นนะคะ ทาง X ของ SF Cinema เนี่ยเขาได้โพสต์ลงมาค่ะ โพสต์ประมาณว่าเหมือนจะมีรอบดูหนังกับนักแสดงนะคะ เป็นรอบ Exclusive ก็คือเหมือนเราซื้อตัวหนังนี่แหละ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้พบปะกับนักแสดงหลังจากที่หนังฉายจบนะคะ และคือกิจกรรมอันเนี้ยจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ตอน 17:30 น.หรือว่า 5 โมงครึ่งนะคะ คือมิ้นก็คิดหนักทีแรกว่าจะไปดีหรือว่าไม่ไปดี เพราะว่ารถตู้ที่หมอชิตเนี่ยหมดประมาณ 2 ทุ่ม มิ้นก็เลย ลองเช็ครอบรถไฟดูค่ะ รถไฟหมดตอน 2 ทุ่มครึ่ง คิดว่า เอ๊ะ มันก็น่าจะค่อนข้างไล่เลี่ย อาจจะ เลิกทันแหละ คิดว่าจะต้องทันแน่ๆ อันนี้คือคิดไปก่อนนะคะ มิ้นก็เลย กดดูรายละเอียดแล้วก็จองไปค่ะ มิ้นจองที่นั่งไปนะคะ เป็น L5 ค่ะ คือเป็นแถวที่ 3 ถัดจากหน้าจอโรงภาพยนตร์นะคะ คือแถวหน้าเนี่ยเต็มหมดเลย แถวที่2เนี่ยยังมีเว้นว่างอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ามิ้นคุยกับพี่คนนึงนะคะ ที่เขาเป็นแฟนคลับของพี่อัพเหมือนกัน คือพี่เขาบอกว่าเขาเคยนั่งแถวที่2 แล้วตอนนั้นคือเงยหน้ามาก แต่ว่าได้เห็นหน้าพี่อัพใกล้ๆ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ คือครั้งนั้นพี่อัพมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับนะคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยจุดประสงค์ของมิ้นเนี่ยก็คือไปดูภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าด้วย แล้วก็ไปเจอพี่อัพด้วย ก็เลยคิดว่า ถ้าเราต้องเงยหน้าดูหนังตลอดเลยนะ กลับบ้านมาแล้วจะปวดคอได้ ก็เลย งั้นจองทักแถว3แล้วกัน น่าจะเห็นพี่อัพชัด แล้วก็ไม่ต้องเงยหน้ามาก ซึ่งก็เงยหน้าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับแบบเงยหน้ามาก แต่ด้วยความที่จอโรงภาพยนตร์มันใหญ่ แล้วพอเรานั่งใกล้ๆเนี่ย มันก็เลยแบบเก็บภาพได้หมด ก็เลยเงยประมาณเนี้ย ในการดูนะคะ ก็ได้อรรถรสเหมือนกัน เพราะว่าการดูหนังในโรงหนังกับการดูหนังที่บ้านเนี่ย มันก็ให้ฟีลลิ่งที่แตกต่างกันนะคะ แล้วคือตอนที่ดูคือแบบโหลุ้น แล้วก็สนุกมากๆ คือแบบลุ้นแทบจะทุกวินาทีเลยค่ะ เพราะว่าแบบโหหนังเขามันมีแบบจุดให้พลิกผันอยู่ตลอดเวลา คือถ้ากระพริบตาช้าเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือถ้าใครที่อยากรู้นะคะว่าภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองไปดูคลิปที่มิ้นรีวิวไว้ได้นะคะ คลิปนี้แล้วค่ะ ทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะคะ มิ้นก็ได้รีวิวความรู้สึกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้จะเป็นการรีวิวความรู้สึกจากที่เจอพี่อัพแทนนะคะ ก็คือระยะเวลาในโรงหนังเนี่ย ตั้งแต่โฆษณาจนถึงหนังฉายจบเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็พี่อัพกับทีมนักแสดงเนี่ยก็มากันตอนประมาณเกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ คือรถตู้เนี่ยหมดแล้วค่ะ ไม่ทันอย่างแน่นอน แต่คุณพ่อของมินก็ใจดีแล้วก็รักลูกสาวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่ามิ้น รออยู่ที่นั่นนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อไปรับเอง คือมิ้นก็แบบ เอาจริง คือพูดจากใจนะคะ คือมิ้น สงสารแล้วก็เกรงใจคุณพ่อมาก เพราะว่าขับรถจากราชบุรีไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ไม่ใช่ระยะทางที่ใกล้ๆ แต่ว่าด้วยความที่คุณพ่อเป็นห่วงลูกสาว ไม่อยากให้ลูกสาวต้องกลับบ้านดึกๆ ก็เลยคิดว่าไปรับดีกว่า มิ้นก็เลยโอเค ในเมื่อคุณพ่อเราจะมารับแล้ว ก็ขอเสพโมเมนต์ตรงหน้าแล้วกันนะ คืออ่ะ จะบอกเลยค่ะพี่อัพตัวจริงเป็นยังไงบ้าง คือตัวจริงเนี่ยสูงมาก คือพี่อัพสูง 180 นะคะ แต่แบบ คือปกติอ่ะมิ้นจะเห็นเหมือนตามหน้าจอนะคะ คือพี่อัพจะร่วมงานกับนักแสดงชายค่อนข้างเยอะ แต่ว่าครั้งเนี้ยมากับนักแสดงหญิงคือพี่พิมพ์รัตกมลที่เล่นคู่กันนะคะ ในสี่ป่าช้า แล้วก็มีแก๊งเด็กๆค่ะ แล้วก็มีพี่ไม้ที่เป็นผู้กำกับนะคะ คือพี่อัพแบบตัวสูงกว่าทุกคน แล้วก็แบบขาวออร่ามาก คือต่อให้เราไม่ใช่แฟนคลับอะเราดูเราก็รู้ค่ะว่าคนนี้ต้องเป็นดารานักแสดงแน่ๆเลย เพราะว่าออร่าจับ อันนี้มินไม่ได้อวยกันจริงนะคะ แต่ว่ามินพูดจากใจเลยค่ะ แล้วพี่อัพเป็นคนแบบน่ารักมาก คือแบบ friendly แล้วก็ขี้เล่นสุดๆ คือเวลาที่ เขาแบบสัมภาษณ์คนอื่นๆอย่างนี้นะคะ พี่อัพก็จะตั้งใจฟังเป็นผู้ฟังที่ดี ก็จะคอย แบบหันไปมองคู่สนทนาค่ะ ว่าเหมือนแบบเขาพูดอะไรแบบตั้งใจฟังมาก แต่ก็มีบางวินาทีนะคะ ที่แอบมาเล่นกล้องแฟนคลับบ้างเหมือนมีทำหน้าดื้อๆนิดนึงค่ะ ก็แบบ เป็นโมเมนต์ที่แบบอุ๊ยดีงาม คือส่วนตัวแบบชอบผู้ชายแบบน่ารักตี๋ๆแล้วคือแบบพอได้เห็นกิริยาจริงๆด้วยตาเนื้อคือแบบโอ๊ยตาย เขินมาก คือมินไม่ได้แบบถ่ายรูปคู่หรือว่าไม่ได้รับโปสเตอร์ไม่ได้เป็นผู้โชคดีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการอยู่แถว3เนี่ยก็ถือว่าได้เห็นใกล้พอสมควรก็คือแบบ ยกมือถือถ่าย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  แต่ก็ ยกไปบ้างวางไปบ้างค่ะ เพราะว่ามินก็อยากจะเก็บภาพพี่อัพด้วย ตาเนื้อนะคะ ก็เลยถ่ายในบางช่วง คือช่วงที่มินถ่ายก็จะเป็นช่วงที่พี่อัพพูดนะคะ คือพอเวลาพี่พิธีกรถามเนี่ยแล้วพี่อัพตอบมินก็อ่ะ ตั้งกล้องขึ้นมา แต่พอที่พิธีกรไม่ได้ถามแล้วมินก็ถ่ายแป๊บนึงแล้วก็เอากล้องลงแล้วก็ดูหน้าพี่อัพดีกว่า คือแบบมุ้ยน่ารักมากจริงๆค่ะ เหมือนแบบเป็นกระต่ายน้อย คือพี่อัพไม่ยอมรับนะคะว่าตัวเองเหมือนกระต่าย แต่มินคิดว่าเหมือนมากๆ คือเป็นกระต่ายที่เป็นการ์ตูนตัวสีขาวทุกคน แล้วแบบที่มันถือแครอทอะแล้วบางทีมันก็โวยวาย แล้วบางครั้งคือ เวลาพี่อัพยิ้มแล้วเห็นฟันหน้าสองซี่ที่เป็นแบบยาวๆหน่อยคือเหมือนกระต่ายมาก แบบกระต่ายขนฟูๆแล้วก็คิ้วไว้หน่อยคือแบบโอ๊ย เหมือนจริง ยอมรับได้แล้วนะคะว่าตัวเองเหมือน ก็เป็นการไปหาพี่อัพครั้งแรกที่รู้สึกว่า ประทับจิตประทับใจมากๆ เพราะว่าพี่อัพน่ารักแล้วก็ friendly กับแฟนคลับมากๆเลยถึงเราจะไม่ได้คุยกัน แต่มินก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอกันสักทีนะคะ เพราะว่าเกือบจะ 5 ปีแล้วที่ติดตามมา แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มินได้ไปเจอ คือตอนที่มินติดตามตอนนั้นนะมินอยู่ประมาณม.4 ม.5 ได้ ซึ่ง มินก็ไปแต่โรงเรียนนะคะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด คือการจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วมินก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการเข้ากรุงเทพ จนเรียนจบแล้วหมายชวนไป มินก็เลย ไป แล้วก็เริ่มมีความรู้มากขึ้น ก็เลยมีโอกาสได้ไปหานักแสดงที่ชอบมากขึ้นนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็สัญญาว่าจะไปหาพี่อัพอีก แต่ว่าจะไม่กลับบ้านดึกจนทำให้คุณพ่อต้องไปรับอีกแล้วนะคะ ให้คำมั่นสัญญากับ ทุกคนในคลิปด้วย แล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณพ่อแล้วก็คุณย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็ รักเรามากๆ คืออันนี้มินเข้าใจ แต่ว่าเราก็แบบ มีศิลปินที่เรารัก เราก็อยากจะไปหาเขา แต่ครั้งหน้ามินจะเลิกงานที่เช้าสายหรือบ่าย ไม่เลิกงานที่เย็นแล้วค่ะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรกันต่อไว้เดี๋ยวติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย
คุณบีมนะคะ น้องเจ้าคุณ น้องเดย่า น้องปานพุทธ และก็น้องเลฟด้วยค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ไม้ด้วยแล้วก็เหล่านักแสดงด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตขยับมาด้านหน้านิดนึงได้ไหมคะนะคะ โอเค
ค่ะพิมรัตน์กมลค่ะ
อัพภูมิพัฒน์ครับ
นี่พี่ไม้ขาแล้วก็เหล่านักแสดงตอนก่อนที่จะเข้ามานะอิงเห็นแบบอย่างที่อิงเนี่ยได้ดูมาเดี๋ยวรู้สึกว่าบทบาทที่คุณอัพได้รับเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างดราม่า
ครับ
อ่ะถามหน่อยได้ไหมคะ
อยากจะไปอยู่ป่าช้าแปดกับคุณบอกเขาบ้างเลยตอนนั้น
ใช่
ไม่เอานะไม่เอานะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
พูดเล่นพูดเล่น
พูดแล้วนะ
นี่ไง
ทุกคนเป็นพยานนะครับว่าอัพจะไปอยู่ป่าช้าของต้องตานะครับ
รู้เลย
นั่นไง เพราะว่าเขาเรียกว่าทุกช็อตเนี่ยคล้ายๆว่าเกือบทุกซีนเลยป่ะตั้งแต่แรกดราม่าตั้งแต่แรกเลยป่ะคะ
ครับ ใช่ครับผมก็ค่อนข้างหนักหน่วงครับตั้งแต่วันแรกที่พี่ไมค์โทรมาบอกว่าอัพมีบทสนุกสนุกให้เล่นนี่เราก็เชื่อไงบทสนุกสนุก
หนักหน่วง อ่า
พอนั่งอ่านดาฟปุ๊บโอ้โห
เป็นไง
คิดไงดีคะ
แต่ว่าท้าทายมากครับท้าทายมากครับ
<laughs> ก็ต้องถามนิดนึงค่ะในความรู้สึกนี้คือเราเตรียมตัวนานไหมคะ
โอ้โหนานๆใช้ได้เลยครับผมก็ จบวันที่อ่าน draft ก็โทรหา acting coach นะครับแบบเออช่วยด้วยครูไม่ไหวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แอบถามได้ไหมคืออยากรู้ว่ามีแบบว่าซีนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบว่าอุ้ยมันหนักมากหนักจนแบบเราเครียดแล้วเรารู้สึกกดดันตัวเอง
โรงพยาบาล
ผมว่าที่โรงพยาบาลแหละถ้ามันกูเป็นโลเนาะเพราะว่าเวลาเราถ่ายเป็นโลมันแบบว่าที่โรงพยาบาลมันแบบ
หนัก
ร้องตั้งแต่ข้างล่างร้องชั้นบนร้องข้างมาร้องจนผูกคอ <laughs> ร้องไปเรื่อยๆ
ร้องไห้ตลอด
ก็ หนักหน่วงครับผมแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพิมพ์ด้วยที่เป็น partner ที่ดีมากๆเลยครับผม
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
นี่แสดงว่าเขาแบบว่า
ยอดมากรวมถึงพี่ขวัญด้วยน่ารักโหดสุดๆเก่งสุดๆเลย
ใช่ไหมคะ โอ้โหแล้วอย่างนี้แบบว่าด้วยความดราม่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าอย่างคุณอัพเนี่ยพอเวลากลับบ้านไปเนี่ยเราเอาตัวเองออกจากบทบาท character ตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือ ผมว่ามันก็เป็นหลักการของนักแสดงแต่ละคนเนาะหมายถึงว่ามันก็มีวิธีของแต่ละคนเนาะเพราะว่าอย่างผมเองอะผมรู้สึกว่าตอนถ่ายมันแบบใกล้ๆกันอะ เราก็เลยเออช่างมันมันจะติดก็ให้มันติดไปเวลาไปใหม่มันจะได้เร็ว <laughs> แต่มันก็ไม่ค่อย healthy แต่ว่าสุดท้ายพอจบแล้วมันก็แบบว่า เออมันแบบถอดเสื้อเวลาคืนเสื้อหรืออะไรเงี้ยแบบคืนเสื้อตัวละครเราก็แบบบอกว่าเออขอบคุณนะแบบขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแล้วก็หวังว่าคงไม่ต้องเจอกันอีกสักพักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพี่ไม้บอกว่าเมื่อกี้คุณอัพรับปากแล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
อยากจะมาอยู่ป่าช้าแทน
ได้
<laughs> นะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาชมภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสนุกก็ฝากบอกต่อแชร์ต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญคุณอัพคุณพิมพ์ต่อได้เลยค่ะ
เอาไปพร้อมกันแล้วกันนะครับผมก็ฝากเรื่องสี่ป่าช้าด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้ด้วยนะครับก็ดีใจมากแล้วหวังว่าโอเคถ้าสนุกถ้าอะไรยังไงก็ feedback กันได้ตลอดบอกต่อกันได้ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับฝากสี่ป่าช้าไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เย่ คุณพิมพ์หน่อยไหมคะหรือว่าพี่อัพพูดไปหมดแล้ว
ก็ เออ
<laughs> สักนิดค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่แบบว่าเข้ามาแล้วเห็นทุกคนแบบเยอะเกินขนาดนี้ก็ขอบคุณในฐานะพวกเรานักแสดงก็ดีใจมากๆขอบคุณที่มาดูจริงๆค่ะ
มาอย่าพูดแบบนี้นะเพราะว่าพี่อัพรอแล้ว พี่อัพมาหนึ่งป่าช้าแน่นอนพี่อัพจองแล้ว ผมเล่นไม่ได้ อุ้ยหลอกขนาดนี้เล่นไปป่าช้าไม่ได้เนาะพี่ไม้เนาะ น่า นะคะโอเคค่ะนี่ไงแฟนๆกรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้เรานักแสดงของเราแล้วก็ผู้กลับไปพักผ่อนก่อนนะคะบ๊ายบาย โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยนะคะแต่ว่ายังไงวันนี้ค่ะทางโรงภาพยนตร์นะคะ SFX นะคะซีนีมาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวของเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนๆทุกๆคนนะคะ
บ๊ายบาย